ทุกคนต่างมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราให้เวลากับสิ่งรอบข้างได้อย่างเหลือเฟือ แต่ทำไมกลับไม่เหลือเวลาให้กับครอบครัว เวลาของครอบครัวหายไปไหน เราใช้เวลาไปกับการทำงานเพื่อหารายได้ให้ครอบครัว เราใช้เวลาไปกับการสังสรรค์ในหมู่เพื่อนฝูงและเครือข่าย เราใช้เวลาไปกับสังคมออนไลน์เพื่อตอบสนองตัวตนเสมือนที่ไร้ขอบเขต เราใช้เวลาไปกับการโลดแล่นในโลกเทคโนโลยี เราต่างทดแทนความสุขที่ขาดหายด้วยหนทางที่แตกต่าง แต่ยิ่งตามหาความสุขก็ยิ่งหายไป เด็กถูกละเลยให้อยู่กับคนแปลกหน้าในนามของพี่เลี้ยงเด็ก จนเกิดเหตุสลดใจต่างๆนานา วัยรุ่นไร้คนเข้าใจ จนเป็นเหตุให้เกิดการมั่วสุมและนำไปสู่ยาเสพติด คนชราถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างเดียวดายและปราศจากความหมาย ทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้ครอบครัวห่างเหิน เวลาแห่งความสุขของครอบครัวลดน้อยลงเรื่อยๆ ความสัมพันธ์มีแต่จะจืดจางลง จากสถานการณ์แนวโน้มครอบครัวไทยพบว่าครอบครัวไทยมีขนาดเล็กลง จากครอบครัวใหญ่กลายเป็นครอบครัวเดี่ยวที่มีรูปแบบเฉพาะตัวและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น การจดทะเบียนสมรสมีแนวโน้มลดลง สวนทางกับการหย่าร้างที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ค่านิยมอยู่ก่อนแต่งและรักสนุกอย่างฉาบฉวยพุ่งสูงขึ้น รวมทั้งแนวคิดชีวิตคู่ที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่คนรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิตร่วมกันโดยไม่แต่งงานและไม่มีลูก ทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้ครอบครัวอ่อนแอและเปราะบางมากยิ่งขึ้น กลายเป็นปฐมเหตุของปัญหาต่างๆในสังคม ส่งผลให้เวลาแห่งความก้าวหน้าของชาติเดินช้าลง และนี่คือที่มาของหน้าที่อันสำคัญยิ่งของหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบการดำเนินงานด้านครอบครัว สำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ ด้วยความตระหนักในความสำคัญของครอบครัว สำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวจึงมุ่งมั่นอย่างไม่หยุดยั้งที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัวในทุกแง่มุม ทั้งการส่งเสริมสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว การปฏิบัติบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว การพึ่งตนเองได้ทั้งทางเศรษฐกิจ สุขภาพ ข้อมูลข่าวสาร และการเรียนรู้ การมีทุนทางสังคมเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัว และความสามารถในการหลีกเลี่ยงภาวะเสี่ยง และปรับตัวได้ในภาวะยากลำบาก เพราะสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว เชื่อมั่นว่าครอบครัวที่เข้มแข็งคือต้นน้ำคุณภาพที่นำไปสู่ปลายทางแห่งความยั่งยืนของสังคมไทย เพียงเราเริ่มจากความมุ่งมั่น ร่วมกันสร้างสรรค์เวลาดีๆ ให้คืนกลับสู่ครอบครัวไทย ให้ทุกวันของเราเป็นวันเวลาแห่งครอบครัว
When we make a home, when our love has grown, when all our apprehensions fade, and we can say forever, when we share our dreams, everything we own, we'll build a life together when we make a home. Safe and warm, we're sheltered from the storm. When we make a home together, love will last forever. Now our love is young, facing the unknown. But we'll find joy together when we Make a home. When our hearts are one, though our minds are two, when we can cherish every day and fill our lives with laughter, we will dance and sing in the setting sun. We've made a home together when our hearts are one. Safe and warm, we're sheltered from the storm. When we make a home together, love will last forever. Now our love is young, facing the unknown.